สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ 22 มิถุนายน 2567 เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ยูโร 2024 กันก่อนเลยนะครับ เวลา 20 นาฬิกา จอร์เจียจะพบกับสาธารณรัฐเช็ก มีถ่ายทอดทาง PPTV HD 36 และ True Premier League ฟุตบอล 3 เวลา 23 นาฬิกา ตุรกีจะพบกับโปรตุเกส มีถ่ายทอดทาง MCOT HD และ True Premier League ฟุตบอล 3 และเวลาตี 2 เบลเยียมจะพบกับโรมาเนีย มีถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวี และ True Premier League ฟุตบอล 3 และเราไปต่อกันที่โกปาอเมริกากันนะครับ เวลา 7 นาฬิกา เปรูจะพบกับชิลี และเวลา 5 นาฬิกา เอกวาดอร์จะพบกับเวเนซุเอลา และต่อไปซีรีเอ บราซิลนะครับ เวลาตี 3:30 นาที เกมิโอจะพบกับอินเตอร์นาซิอองนาว และเรามาปิดท้ายกันที่เจลีกญี่ปุ่นนะครับ เวลา 13 นาฬิกา มาชิดะเซเวียจะพบกับอวิสปาฟุกุโอกะ เวลา 16 นาฬิกา โตเกียวเวอร์ดี้จะพบกับนาโกย่าแกมปัส อันบิเล็กนิงาตะจะพบกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ เวลา 16:30 นาทีกัมบะโอซาก้าจะพบกับวิเชลโกเบ และจูบิโลอิวาตะจะพบกับเซเรโซโอซาก้า เวลา 17 นาฬิกา ซางันโทสึจะพบกับเกียวโตซังงะ คาชิวะเรโซจะพบกับซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา อุระวะเรดไดมอนด์จะพบกับคาชิมะเอสเลอร์ โซนันเบลมาเล่จะพบกับ FC โตเกียว และนี่ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ที่นำมาฝากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ